สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับขณะนี้ พวกเราชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมนะครับอยู่ที่ทำการเทเรสวิวพุทธมณฑลสายหนึ่งซึ่งเป็นสำนักงานของชมรมนะครับแล้วก็รายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ประธานชมรมกรรมการชมรมทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเริ่มต้นจากพี่สมพงศ์สวัสดีสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับแล้วก็ทางนี้ผมนะครับพี่บุญบัญชรครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องชมรมแท็กซี่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป้พจน์โพสีนะครับนี่ผู้หลักผู้ใหญ่แถวย่านคลองถมนะครับ
พี่หวิน
นะฮะผู้สนับสนุนแล้วก็ครอบครัวคุณป้าใจดีนะครับคุณป้าป้อมด้วยนะฮะแล้วก็ที่แน่นอนที่สุดขาดไม่ได้ก็เลยผู้ใหญ่ใจดีของเราครับพี่สรวุฒิมีคุณสมบัติครับสวัสดีครับ
ป้อม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
พี่สรวุฒิเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ทั้งสำนักงานทำการชมรมของเรานะครับแล้วก็เป็นที่จัดการประชุมประจำเดือนในทุกๆ ครั้งและแน่นอนนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่สำคัญที่สุดอีกคนหนึ่งก็คือผู้ที่ส่งมอบสิ่งเหล่านี้มาให้พวกเรานะครับมีอะไรบ้างครับพี่วุฒิครับ
สนับสนุน ครับก็มีวีลแชร์มีเตียง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเครื่องออกซิเจน
ครับ
แล้วมีแพมเพิร์สมีไม้เท้าโอ้เยอะแยะเลยครับหลายอย่างครับ
ฮะ หลายรายการ นะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมอบมาให้กับชมรมผ่านทางรายการฟังชัดๆนะครับซึ่งตลอดขวบปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เราก็ได้ทำกิจกรรมกันมากมายพี่วุฒิครับรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พี่วุฒิพูดมาอยู่เสมอว่า หลายคนอาจจะทำอะไรอยู่แต่ว่าสิ่งที่คุณสรวุฒิมีคุณสมบัติทำในวันนี้ก็คือ ทำให้เขาดูว่าทำอะไรอยู่
ครับพวกเราก็ขอเอ่อดีใจฮะที่มีส่วนร่วมในสังคมและขอให้ท่าน เดือดร้อนหรือว่ามีความต้องการใดๆขอให้เรื่องจริงและเป็นจริงทางเราจะผ่านรายการของพี่ถนอม ทุกรายการจะได้ครบทุกท่านและรับรองว่าไม่ผิดหวังเราพอทราบปั๊บเราส่งของทันทีและของเราก็มีจำกัดไม่อั้นนะครับ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
ครับพี่สมพงษ์ครับ
ครับผมแท็กซี่นะครับจากชมรมประเทศลุ่มดูแลสังคมจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องแท็กซี่ผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่นั่งรถแท็กซี่ของเราหยอดกล่องให้เราเติมเต็มให้เราเราทุกเดือนนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกแท็กซี่ของเราทุกคนในชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมดีใจครับที่ได้ทำงานร่วมกับพี่สารวุฒิและก็พี่ถนอมแล้วก็ทุกท่านนะครับผมครับ
ครับ ครับพี่บุญบัญชรบุญนามครับเลขาและโฆษกของชมรมเราครับ
<laughs> เป็นโฆษกด้วยแหละ <laughs> ครับก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ได้ มีเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสังคมร่วมกับชมรมแล้วก็รายการฟังชัดๆถนอมจัดให้นะครับสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจนะครับของเพื่อนเพื่อนสมาชิก แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยเหลือสังคม
ครับ
นะครับ ครับผม
ก็พวกเราก็ต่างก็ดีใจนะครับตลอดขวบปีที่ผ่านมานะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมอบไว้วางใจส่งมอบของมีค่าให้กับพวกเราครับพี่วุฒิครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าขาดเหลือตรงไหนพี่วุฒิก็จะทำหน้าที่เติมเต็ม
เติมเต็มครับตลอดไปเลยครับไม่ต้องห่วงครับ
ทั้ง ทั้งการจัดซื้อจัดหาของใหม่
ครับการส่งมอบ
วันนี้เราก็ยังพร้อมส่งอยู่
ครับพร้อมพร้อมตลอดครับตลอดกาลเลยครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีวันเลิกครับ
ครับ ไม่มีวันเลิกนะทำแล้วทำอยู่
ครับแล้วก็ทำต่อไปครับ
ทำต่อไป ทำต่อไปนะครับเพราะงั้นใครที่ลำบากยากไร้ต้องการความช่วยเหลือทุกทิศทั่วไทย
ครับ
นะครับ
ครับไม่ว่าท่านจะเป็นชนชาติใดจะเป็นต่างด้าวจะเป็นคนไทยพวกเราถือว่าความศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์เหมือนกันครับ
ครับช่วยเหลือสงเคราะห์กัน
ครับ
นะครับและนี่คือชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมฟังชัดๆถนอมจัดให้เย้